ผมจะนำเรื่อง ผู้ต้องขังที่ ไปได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระราม 9นะครับ ได้รับการดูแล VP อย่างดีนะครับ ขอมาให้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย มาชี้แจงนิดหนึ่งนะครับ ว่า3คนนี้ มีกฎระเบียบอะไรรองรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ห้องอยู่ห้อง VIP นะครับ แล้วก็มีการเยี่ยมไม่มีกฎกติการะเบียบนะครับ ที่เขาบอกว่า3คนเนี้ย เป็นโรคความดันความดันสูง อ่อนเพลีย และโรงพยาบาลที่ในกรมราชทัณฑ์ไม่สามารถจะรักษา3คนนี้ได้แล้วหรือ ครับ ยังปล่อยให้บุคคลเหล่านี้ ได้รับความสุขสบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาเรื่องนี้นำเข้าสู่กรรมาธิการนะครับ แล้วก็จะขอมติเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม มาชี้แจงครับ
คุณสิระครับ คุณเลิกโกหก แล้วก็พยายามอย่าสร้างเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ได้แล้วนะครับ คุณก็รู้อยู่ว่าตอนนี้ทั้ง3คนไม่ใช่ผู้ต้องขังแล้ว เพราะว่าศาลเพิกถอนคำร้องที่จะให้ฝากขังนะครับ แล้วก็ให้ทำการปล่อยตัวทั้ง3คน เพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้ง3คนไม่ใช่ผู้ต้องขังแล้ว ดังนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นอะไร เขามีสิทธิ์ที่จะรักษาตัวเองที่ไหนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลของราชทัณฑ์ คุณสิระเองเนี่ยทำไมถึงยังไปเรียกเขาว่าเป็นผู้ต้องขังและต้องให้รักษาตัวที่โรงพยาบาลของราชทัณฑ์ล่ะครับ หรือคุณไม่เคารพอำนาจศาลครับ คุณสิระคุณตอบผมสินะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อไปพูดถึงเรื่องของหมายจับว่าคุณจะไปจับเขาให้ได้ เพราะเขาเป็นผู้ต้องหา เดี๋ยวก่อนนะ หมายจับเหล่านั้นเนี่ยถือว่าสิ้นสุดผลบังคับใช้ไปแล้ว เพราะว่าผลมันได้บังเกิดขึ้นแล้ว เขาได้ถูกจับและไปดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นหมายที่เคยเรียกเป็นหมายจับตรงนั้นเนี่ยมันจึงสิ้นสุดการบังคับใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะ คุณสิระ ถ้าคุณไม่รู้คุณก็รู้ไว้ซะวันนี้นะครับ ส่วนเรื่องของโรงพยาบาลที่ทำไมเขาต้องไปเข้าโรงพยาบาลที่นั่น ไปฟังหมอทศเล่าให้ฟังดีกว่านะครับ ว่าเพราะอะไร
ทีนี้ผมเรียนให้ ทราบนิดนึงว่าทำไมต้องพระรามเก้า มีกระแสมีสสบางคนออกมาพูดโจมตีให้ร้ายโรงพยาบาลต่างๆนาคืองี้ครับเวลาพวกเราเจ็บป่วยกันเนี่ย เรามักจะมีโรงพยาบาลกันอยู่ในใจว่าถ้าเราป่วยเนี่ยเราจะไปที่ไหน วันนั้นที่ผมเจอไม้ตอนนั้นอาการหนักมากคือหมดสติไป30นาทีผมมองแล้วหนึ่งคือปัญหาเรื่องออกซิเจนสองก็คือปัญหาเรื่องขาดน้ำเรื่องไตนี่เป็นปัญหาสำคัญมากๆเลยคนที่เสียน้ำเยอะๆเนี่ยถึงขนาดไตวายได้นะ โรงพยาบาลที่ผมคุ้นที่สุดก็คือโรงพยาบาลพระรามเก้าทำไมพระรามเก้า คือคนที่ก่อตั้งโรงพยาบาลเนี่ย 3-4 คนเนี่ยเป็นหมอรุ่นพี่ผมเรียนที่โรงพยาบาลรามาธิบดีมาด้วยกันสนิทกันมาตั้งแต่เป็นนักศึกษาแพทย์แล้วก็เป็นหมอโรคไตอันดับหนึ่งของประเทศไทย นะฮะก็นึกถึงพระรามเก้าแล้วก็นึกถึงโรงพยาบาลรามาแต่รามาเนี่ยไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าโรงพยาบาลอย่างรามาเนี่ยเตียงจะเต็มอยู่ตลอดไม่มีที่ให้นอนไปก็ไปนอนอยู่ใน เตียงที่ฉุกเฉินเพราะฉะนั้นก็เลยพาไปที่พระรามเก้าเป็นอันดับหนึ่งนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อรุ้งกับเพนกวินเนี่ย ก็มีอาการที่จะต้องไปโรงพยาบาลด้วยเนี่ยจึงพาทั้งสองตามไปที่โรงพยาบาลพระรามเก้าด้วยนะส่วนที่มีอ้างว่ามีผู้ใหญ่บางคนนะที่เกี่ยวพันกับพรรคการเมืองหรืออะไรก็ตามเนี่ยถือหุ้นอยู่ในนั้นเนี่ย ผมเรียนให้ทราบว่าท่านมาทีหลัง นะฮะมาเมื่อโรงพยาบาลพระรามเก้าเนี่ยได้เอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็มีการขายหุ้น ออกไปนะก็เหมือนกับคนมีเงินทั้งหลายฮะที่มาซื้อหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยอย่างตระกูล ที่เป็นนายแบงค์เนี่ยก็มีโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์สมิติเวชหรืออะไรต่างๆเพื่อการลงทุนแล้วก็เพื่อการดูแลท่านเองนะสำหรับคุณหญิงเนี่ยก็บอกได้เลยว่าผม ไม่ได้เจอท่านมาเกือบจะ20 ปีละ เคยเจอท่านครั้งเดียวนะฮะตอนนั้นที่ยังมีพรรคไทยรักไทยยังไม่ถูกยุบมีการจัดงานที่พรรคตอนนั้นก็เจอแต่ไม่ได้พูดคุยกันแล้ว20 ปีที่ผ่านมาผมไม่เคยคุยกับคุณหญิงแล้วก็ไม่เคยไปยุ่ง แล้วเรื่องรุ้งไม้เพนกวินที่ไปรักษาที่นั่น หนึ่งคือเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งแต่สองเป็นโรงพยาบาลที่ราคายุติธรรมอันนี้ไม่ได้โฆษณาโรงพยาบาลนะท่านไปดูได้เลยว่าถ้าโรงพยาบาลที่ชื่อดังทั้งหลายในกรุงเทพเนี่ยราคามันจะแบบคนธรรมดาที่เข้าไม่ถึงนะฮะแต่ถ้าพระรามเก้าเนี่ยบริการเนี่ยชั้นดีเยี่ยมอันดับต้นของประเทศแต่ว่าราคาเนี่ยเข้าถึงได้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ผมได้พาเข้าไปที่พระรามเก้าฮะนะไม่มีเหตุผลอื่นใดแล้วสสบางท่านก็ออกมาพูดว่าเอ๊ะทำไมตำรวจ ให้ไปเลือกโรงพยาบาลกันเองได้ อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะฮะตอนนั้นไม่ใช่นักโทษนะที่ต้องเอาไปเข้าโรงพยาบาลของราชทัณฑ์ตอนนั้นนะใช้สิทธิ์ของผู้ต้องหาที่เจ็บป่วยนะฮะแล้วผู้ต้องหาก็สามารถใช้สิทธิ์ไปโรงพยาบาลเองได้แล้วก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลด้วยตัวเองอย่างของน้องรุ้งเนี่ยก็ มีประกันสุขภาพซึ่งประกันก็จ่ายส่วนของเพนกวินแล้วก็ไม้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ มีปัญญาที่จะจ่ายได้นะฮะไม่ได้ไปเอาเงินของคุณสิระหรือเงินของสสท่านไหน นะฮะมาจ่ายเพราะฉะนั้นคุณสิระ ขออนุญาตที่เอ่ยนามเพราะท่านเป็นคนออกมาพูดนะอย่าได้เดือดเนื้อร้อนใจเลยแล้วก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่ของรุ้งเพนกวินหรือไม้เนี่ยถ้าสตังค์เกิดไม่พอเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่อง ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรเลยนะอย่าได้สงสัยอย่าได้คลางแคลงอะไรเลย
ก็อย่างที่หมอทศเล่าให้ฟังนั่นแหละครับ เป็นผม ผมมีเงิน ผมก็ไปเข้าครับ หรือเป็นผมถ้าผมมีเงินมากๆ ผมก็ซื้อหุ้นโรงพยาบาลไว้ครับ เพราะเป็นหุ้นที่ถือว่าเป็น defensive stock อย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ พวกหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลเคยเป็น growth stock เสียด้วยซ้ำนะครับ PE นี่พุ่งกระฉูดเลยนะ ถ้าเผื่อใครเล่นหุ้นมาก็คงจะรู้นะครับ แล้วสำหรับคุณสิระเองนะครับ ก็พอเถอะนะครับ ทุกคนเริ่มจะไม่ไหวกับคุณแล้วแม้กระทั่งพรรคคุณเองเนี่ยก็บอกว่าพอละอย่าไปดีเบตเลยนะครับ ให้มันเสียหน้านะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็พอแล้วล่ะครับ ประชาชนทั่วไปเขาก็ไม่ไหวกับคุณแล้วนะครับ แล้วเพื่อนล่ะครับ ยังไหวกับคุณสิระอยู่หรือเปล่า ไหวไม่ไหวบอกกันมาได้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์ข้างใต้มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ